สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีมีนนะ เรามาอ่านไพ่กันนะว่าชาวราศีมีน การงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพจะเป็นอย่างไรนะ โอเค เรามาดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะ ใบที่หนึ่ง ใบที่หนึ่งเป็นการงาน โอ้ ราศีมีนการงานเป็น Magician อ่า โอเค จะได้รับข่าวดีนะ อ่า คนที่ดูคลิปนี้อยู่เป็นชาวราศีมีน การงานของคุณมีข่าวดี ได้รับข่าวดี อ่า เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อ่า อวยยศ อ่า มีหน้าที่การงานใหม่ อ่า การติดต่อการสื่อสาร ล้วนแล้วแต่เป็นข่าวดี อ่า จะได้รับสิ่งดีๆนะ จะมีคนมาติดต่อ อ่า จะมีคนเอางานมาให้ จะมีคนมาให้ความช่วยเหลือ อ่า The Magician เนี่ยมันเหมือนเป็นเวทมนต์อะ คิดอะไรก็แล้วแต่มันปิ้งสำเร็จ ปิ้งก็สำเร็จ คิดอะไรมา มีคนช่วยเหลือทุกอย่างมันเรียบง่าย มันโอ้โห มันง่ายไปหมดเลยการงาน โอเคนะ ถ้าใครกำลังสมัครงาน อ่า อาจจะจะได้รับข่าวดี ใครที่รอเลื่อนขั้น ใครที่รอเลื่อนตำแหน่ง ก็จะได้รับข่าวดีด้วยเช่นกัน โอเค เรามาดูการเงิน งานดีแล้วเงินเป็นยังไง โอ้โห การเงินนะ เหมือนเป็นจัสติกอะ เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่รอจ่าย <laughs> เออ รอจ่ายรอซื้อ อ่า ช่วงนี้ยังยับยั้งชั่งใจไปก่อน รอจ่ายรอซื้อนะ การเงินมันมีเรื่องให้ค่าใช้จ่ายอยู่ แต่ตอนเนี้ยเงินยังไม่ออกไปไหน เงินยังอยู่กับคุณอยู่ เพียงแต่ว่าเรื่องความคิด อ่า คุณตัดสินใจว่าจะซื้อสิ่งนี้แล้วแหละ แต่ยังไม่ได้ลงมือซื้อนะ เงินยังอยู่ในกระเป๋าอยู่ อ่า สรุปง่ายๆคือเรื่องของการเงิน มีเรื่องให้ต้องคิดเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย อ่า ถามว่าจะได้รับไหม อืม จัสติกอะมันเป็นลักษณะของความคิด คิดว่าจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อ่า จัสติกอยู่ในตำแหน่งของการเงิน แสดงว่าเขาจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการเงิน จะลงทุนจะซื้อของ จะอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ แต่ผมมองว่านะ ดูงานก่อน The Magician แสดงว่าคุณต้องรอบางสิ่งบางอย่างก่อน พอคุณอาจจะเสียเงินไปกับงานใหม่ ไปซื้อยูนิฟอร์มใหม่ ไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ ไปซื้ออุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ใหม่เกี่ยวกับการทำงานก็เป็นไปได้นะ โอเค ต่อไปเรามาดูเรื่องของโชคลาภ โอ้โห แสดงว่าการงานนี่โชคลาภมากับเรื่องการงานแน่เลยได้รับข่าวดีเรื่องงาน การงานมั่นคงแสดงว่าอะไรเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะการงานเป็นเมจิเชียนโชคลาภก็เป็นเรื่องงานอีก มีความสำเร็จนะโปรเจกต์นี้การงานนี้ถือว่าค่อนข้างดีเยี่ยม โอเค ต่อไปเรามาดูเรื่องสุขภาพ ขอสุขภาพหนึ่งใบ สุขภาพถือว่าโอเคนะสมบูรณ์แข็งแรงดีนะ อ่าอาจจะต้องมี ในเรื่องของสุขภาพอะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีการแบบนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระอ่า ประมาณนี้ อาจจะมีโอกาสได้ไปแบบว่าเหมือนไปสงบจิตสงบใจอ่าคุณอาจแบบว่าเหมือนเหมือนอาจจะไปบนบานศาลกล่าวในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานไว้ใช่ไหม อ่าแต่มันไปอยู่ในตำแหน่งสุขภาพนี่สิอ่า แสดงว่าอะไร คุณอาจจะ บนเรื่องนั่งสมาธิ บนว่าสวดมนต์โอเค ทีนี้เรามาดูเรื่องสุขภาพกัน ดาวพฤหัส คุมอยู่กับไฮโรแฟนต์อ่า สุขภาพค่อนข้างแข็งแรง ช่วงนี้ปลอดภัย <laughs> ช่วงนี้ปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงฟิตงานฟิตปึงปังโอเคนะ เตือนอะไรมีอะไรให้ต้องเตือนไหมสุขภาพหรือว่าเตือนให้ระวังอะไร ก็ในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอย่าไปทำอะไรที่มันนอกกฎ เอออย่าไปทำอะไรที่มันแปลกๆที่เราในชีวิตไม่เคยทำ ในเรื่องของสุขภาพนะ จากเดิมเราเคยทำอยู่เงี้ยอยู่ๆเราไปแหวกแนวไปแหกกฎไปออกนอกกรอบซะงั้นอ่ามันอาจจะมีผลที่เอฟเฟกต์กลับมาก็ได้ เนาะ โอเคจบแล้วชาวราศีมีนนะสั้นๆประมาณนี้ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้มาปรึกษาได้นะครับ ผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ